พอลูกจ้างป่วยทำงานไม่ไหวนายจ้างหลอกบอกว่าเอางี้ไหม มาเขียนใบลาออกก่อน กลับไปรักษาตัวที่บ้านหายแล้วค่อยมาสมัครใหม่หายแล้วค่อยมาทำมันโกหกมันตอแหลซึ่งหน้านะครับเห็นมาเยอะแล้วบางคนรักษาตัวหายแล้วจะกลับไปทำงานมันบอกว่ายังไม่ว่างตำแหน่งยังไม่ว่างรอก่อนนะเพราะเราลาออกแล้วนี่ความเป็นลูกจ้างนายจ้างมาตัดขาดกันแล้วการที่เราลาออกไปรักษาตัวทำให้เราเสียสิทธิ์คุณรู้ไหม คุณลาออกปุ๊บเนี่ยคุณเสียสิทธิ์นะ ปกติลูกจ้างจะสามารถลาป่วยได้เท่าที่ป่วยจริง โดยจะมีสิทธิ์ได้รับค่าจ้าง30วันต่อปี วันที่ลาป่วยเกิน30วันเราไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าจ้าง แต่เรามีสิทธิ์ได้รับเงินจากกองทุนประกันสังคมกรณีขาดรายได้ โดยเราจะต้องขอหนังสือรับรองจากนายจ้าง ออกเอกสารรับรองเพื่อไปยื่นกับประกันสังคมว่าเราใช้สิทธิ์ลาป่วยครบแล้ว30วัน หลังจากวันที่30เราขาดรายได้เราจะได้เงินจากประกันสังคม ได้ยาวนานไป1ปีเลยนะครับ คุณนอนป่วยติดเตียงไปปีนึงเนี่ยคุณจะได้เงินกรณีขาดรายได้จากประกันสังคมไปเป็นปีเลยนะ แต่ถ้าคุณเขียนใบลาออกไปรักษาตัว หนึ่ง คุณไม่ได้อะไรเลย นอกจากเงินว่างงาน 30% 90 วัน แล้วหลังจากนั้นคุณจะเอาอะไรกิน แต่ถ้าคุณยังคงสถานะเป็นลูกจ้างอยู่ คุณจะได้เงินจากประกันสังคมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วพอนอนลาป่วยครบปีเพราะกฎหมายให้ลาป่วยเป็นปีก็ได้เท่าที่ป่วยจริง บางคนป่วย2ปีติดเลยนะครับแต่ได้ค่าจ้างแค่ปีละ30วัน เนี่ย เห็นไหมถ้ารู้กฎหมายอ่ะ เพราะนั้นอย่าลาไปรักษาตัวยืนยันลาป่วยตามสิทธิ์นะครับ